สวัสดีค่ะ ยุ้ยอาริยพรนะคะสำหรับวันนี้ยุ้ยก็มาออกกำลังกายฟิตหุ่นลดน้ำหนักนะคะ เป็นเลเวลที่ 2 แล้วนะคะ ยังไงก็ช่วยติดตามชมและเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ว่ายุ้ยจะสามารถลดน้ำหนักได้มากน้อยขนาดไหน สู้ๆค่ะ
เอามันทำแม่เอามันทำแม่แย่เขาส่งขาดสองพื้นลำเมื่อคืนได้เงิน2 บาท งามมางามคักแท้ปรึกษาคุณพ่อคุณแม่บ้างไหม หรือเจ้าไม่ปรึกษาใครกินอะไรถึงได้งามบาดตา หัวดำหัวงอก เห็นเจ้าก็ยังบอกว่า นางฟ้าแปลงกายมา เป็นบุญตาให้อายได้ชม งามอีหลีอีหลอตัวไอ้นี่นอพออยากสิยอดากดม สิเหตุจังใด จังสิได้เจ้ามาเชยชม แม่อกตึงเอวกลม อายสิตายน้ำเจ้าอีหลี งามป่านนี้ป่านนี้มาขี่ใส่หน้าให้แน่ งามป่านนี้มาขี่ใส่หน้าให้แน่ให้อีพ่ออีแม่อายได้ทุนค้าปุ๋ยควยบักตู โอ้ยบักตูสิบ่ได้เฮ็ดงานหนักให้เจ้าเป็นเสาหลักใส่ปุ๋ยให้หน้าอาย